ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ เขาจักรวาล และพระสยามเทวาธิราช อัตตลิเข วิมาเน อีกทั้งอากาศวิมานภูมิเทวดาเป็นอาทิ ต้องเท้าคงเจริญกุล
ข้าพระพุทธเจ้านายรุ่งโรจน์บุญนาค
ผู้ว่าการจังหวัดพังงาขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตาม
เจริญรอยตาม
เบื้องพระยุคลบาท
เบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่
มุ่งมั่นแน่วแน่
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
และของประชาชน
และของประชาชน
สร้างสรรค์ประโยชน์
สร้างสรรค์คุณประโยชน์
แก่แผ่นดิน
แก่แผ่นดิน
ดำเนินชีวิต
ดำเนินชีวิต
โดยยึดมั่น
โดยยึดมั่น
ในหลักธรรม
ในหลักธรรม
คำสอนแห่งศาสนา
คำสอนแห่งศาสนา
และตามแนวทาง
และตามแนวทาง
ในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเบิกฟ้าของปัตตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ภูมิพลที่คุ้มครองไทย ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชพระเรือเรื่องของกีฬา ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญา เบิกฟ้าของปัตตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ภูมิพลที่คุ้มครองไทย ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ภูมิพลที่ คุ้มครองไทย
ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก